เนี่ยครับ ดินสไลด์ลงไป จังหวะที่เราจะยกแขนขึ้นมายื้อช่วยตัวเองมันก็ไหลลงไปครับ ไหลลงไปยิ่งยกยิ่งไหลยิ่งไหลก็เป็นแบบนี้ ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้แล้วครับ รอยคันหนึ่งมาดึงขึ้น
ปลาสองตัว ปลาดุกเออปลาเลยปลา
มันตกลงไปในตำแหน่งแหน่งที่ ช่วยตัวเองไม่ได้นะครับ จังหวะที่จะหมุนรถ กลับมา แต่ไม่ได้จมนะครับ ฝากน้องๆดูไว้ด้วยครับ คลิปนี้ เป็น คติสอนใจ ให้คน รุ่นหลังได้รู้ว่า อายุงานผม ยี่สิบ กว่าปี ผมยังพลาดได้ครับ ขอบคุณครับ